บทที่สิบบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมยังพระควาสเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคสัตทิงปัญจามเตหิพิขูสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจาโลกาทาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาผหติพระควันตังทัศนายพิขูสังคัญจะอัชโคจตุนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตัทโหสิอายังโขพระควาสเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคสัตทิงปัญจามเตหิพิขูสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกาทาตุหิทเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพระวันตังทัศนายพิขูสักคันจะยันนูณะมยมปิเยนะพระวาเตนุปะสังกะเมยยมะอุปะสังกะมิตวาพระขวัตโตสันติเกปัจเจกะคาถาพาเสยยามาติอัถโขตาเทวตาเตาสยยะถาปินามะพระะวาปุริโสสัมมันทิตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาภาหังส,ส,สัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระขวัตโตปุระโตาปาสุระ,ะหังสุอัถโขตาเทวตา พระขวันตังอภิวาเทตาวาเอกะมันตังอัถังสุเอกะมันตังทิตาโขอเอกาเทวตาพระขวัตโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิมหาสมโยปะวะนัสมิงเทวากายาสมาคตาอาคตตมหาอีมัง ธรรมะสัมยังทักกิตาเยวะอัปปราชิตะสังคันติอัถโขอัปปราเทวตาพระขาวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระพิโวสมาทังสูจิตตังอัตโนอุชุกมะการสูสาระถิวะเนตานิคะเหตวาอินทรลิยานิลักขันติปันธิตาติอัถโขอัปปราเทวตาพระขาวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขี่รังเฉตวาปรีคังอินทะขีลรังโอหัดจามเมชา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปลาาเทวตาพระขวโตสัตติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสันเตคมิสันติอัปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันติติอัตโคพระขาวพิขูอามันเติเยภูเยนภิกขเวทัสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตังทัศนายะพิขูสังคันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทนานัรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานางเอตัปรมาเยวะเทวตาสันิปฏิตาอหิสงเสยยะถาปิมายหังเอตระหิเยปิเตพิคเวพระวิสันติอนาคตามัทนานัลหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตัปรมาเยวะเทวตาสันิปฏิตาพระวิสันติเสยยะถาปิมายหังเอตระหิอาจิกขิสามิพิคเวเทวกายานางนามานิกิตายิสามิพิคเวเทวกายานางนามานิเทศิสามิพิคเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานักสิกโลถะ ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิกูพระควาโตปัจจโสสูงพระควาเอตัทะโวจะสิโลกะมนุกัดสามียัตถภูมิมาตัสิตายสิตาคิริัพลังประหิตาตาสมาหิตาปุถูสีหาวัสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทา,าตามะนา,าสาสุทธาวิปสัสสนะมานาวิลาเพยโยปัญจสเตยัตาวาวเนกาปิระวัทเวตโตอมตยจิสัทธาสาวะเกสาสนีรเตเทวกายาอาภิกันตาเตวิชาณธา,าพิกโวเตจะอาตตปะมะกะลุง สุตตวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตุละหูยานังอมนุสยานะทัศนังอัปเปเกสตัมัทขุงสหัสสังอหฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสยานะมัทสูงอัปเปเกนันต์มัทขุงทิสาสภาภูตาอาหงตันจสัสะพังอภินยายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวะเกสาสนรละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะพิฆวโวเยโวหังกิตตยิสามิขิราหิอนุปุพโสสัตตะสหัสสาวะยักขาภูมากาปิละวัตวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทามนาอภิกรรมมุงพิกขุนังสมิติงว่นางฉะสาหัสสาเหมาวตายะขานานาตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทามนาอภิกรรมมุงพิกขุนังสมิติงว่นางสาตาคีราติสาหัสสายะขานานาตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสตีโนโมทามานาอภิกรรมมงพิ่ขุนังสมิติงว่านางอิเจเตโสรัสสสะหาสายักษานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสตีโนโมทามานาอภิกรรมมงพิ่ขุนังสมิติงว่านางเวศสามิตาปัญจสตายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสตีโนโมทามานาอภิกรรมมงพิ่ขุนังสมิติงว่านางกุมพิโลราชะคหิโกเวปุลสานิเวสนังพีโยนางสตาสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชะคหิโกเวโสปาคะสมิติงว่านาง ปุริมจักรที่สังราชาทัตตะรัถโผลตัสติคันทพานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตปิตตัสสะพาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมามนาอภิกรรมุงพิขุนังสมิติงว่านังทักขีนันจักรที่สังราชาวิรุณโหตับปัสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตปิตตัสสะพาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมามนาอภิกรรมุงพิขุนังสมิติงว่านัง ปฉิมันจัตที่สังราชาวิรูปรโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาร,ราชายสัตสิโสปุตตปิตัสสะพะะโว right อินทนามามหะพลาอิทิมโตชุติมัโตวันนวันโตยสัตสิโนโมทมนาอภิกรรมุงพิขุนังสมิติงว่านังอุตตะลันจัตที่สังราชากูเวโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัตส ah ิโสปุตตปิตัสสะพะะโวอินทนามามหะพลาอิทิมัโตชุติมัโตวันนวันโตยสัตสิโนโมทมนาอภิกรรมุงพิขุนังสมิติงว่านัง ปุริมะที่สั่งทัตาลโธทัทกขีเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโคก,กูเวโลอุตรังที่สั่งจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสาทัทันละมานาอัศังสูวะเนกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิการสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทนโนกามเสโธจะกกิน,นุขันทุนิคันทุจปะปนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาริ จิตเตสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปันจัดิโขเจวะติมพลูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมธามานาอภิกรรมมูงพิขุนังสมิติงว่านางอาอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากรรมพระลัตตาลาอาคูบายาคาสหยาติพิยามุนาทตรัตาจั อาคูนาคายสัตสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสาม,มิติวนังเยนาคาราเชสหะสาหารันติทิพาทิชาปะคิวิสุทธาจักหูเวหายสาเตวนณะมัชปัตตาจิตลาสุปนาอิติเตสานามังอภะยันตานาคาราชานามาสีสุปนนโตเขมามก,กาสีพุทโธสันนหะหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปนาสารณามากรสุพุทธังชิตาวาชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตาโลวาสาวเสเตอิทิมโตยสัติโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวขสาเวปจิตติสุจิตติจาระหาราโทนมุจีสหสตัญจักภริปุต,ตานังสเพเวโลจานามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุป,ปาขามุงสมะโยธานิพัทันเตภิขุนังสมิติงวะนางอาโปจเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขามุงวลุนาวัลุนาเทวาโสโมโจายัสสาสหะเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนโทเสเตทตถากายาสาเพนอนตตวนันนิโนอิทิมัโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสติโนโมทมมนาอภิกรรมมุงพิคุนังสมิติงวานางเวณทูจะเทวาสหารีจัสมาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสุปะนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักขันนิปุรักิตาวาคูมันทวะราหกาวสูนางวาสโวเศโศสกปะคาปุรินทโททเสเตสัตทากายาสพเณนันตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสติโนโมทมมนาอภิกรรมมุงพิคุนังสมิติงวานางอถาคูสหภูเทวะชาัมกีสิขาริวะอร โลชาจากอุมามปุผานิพาสิโนวนรลุนาสหธรรมมาจากอจุตาจากอเนชากาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนเสเต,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 สตรเทธษากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมโตชุติมัโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกรรมุงพิคุนังสม,มิติงวะนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูาคมนโนปทูสิกาอัถาคูหัลโยเทวาเยจาโลหิตาวาสิโนปาลราคามหาปาลราคา อาคูเทวายัสสสิโนทเสเตสตถากายาสเพนานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมนาอภิกามุงพิกุณังสมิติงว่นนางสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคัณนสาสหะโอทาตคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหารักชามิสกาจายัสสสิโนฐานะยังอาคาปัชุโนโยทิสาอภิวัสติทเสตเตสตถากายาสเพนานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมนาอภิกามุงพิกุณังสมิติงวันนาง เขมิยาตุสิตายามากัฏกาจายัสสินโนสัมพิตการามัสเศถาโชตินามาจาอาสวานิมานารติโนอาคูอาถาคูปัลนิมมิตาทเสเตทัตถากายาสสพณานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทามนาอภิกรมุงพิคุณังสมิติงวะนังสัตเถเตเทวานิกายาสพนานัตตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัพิศาสหะปวุทธาชาติมัคขีรังโอคาตินะมานาสวังทัเขโมฆาตลังนาคังจันทางวอสิตาติตังสุพัมมาปรลมตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ ันนงกุมาโรติโสจากโสปาคะสมิติงว่านางสหัสสัพพมะโลกานางมหาพัมมาพิติถติปุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเศธะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสันจะมมชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัดสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาอภิการมิปัสสะกันนหัสะมันที่ยังเอทะคันนาหะทะพันธะทะลาเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุลจิทะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันนาหะเสนังอเปสยิปานินา ตละมาหัตจะสลังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกโมเมโคานายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทอสยวเสตันจสัสพ,พังอภินยยะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอมัยิสัทธาสาวเกศาสเนละเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิโคเตจักอาตปรมะกะลงสุตวาพุทธะสาสนังวีตาราเคหิตปากามงเนสังลงมมปิอินชยุงสพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัตสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่11บทสวดมังคละสุดตังเสวนาจะพาลานางปันทิตานันจเสวนาปูชาจะกปูชนียานางเอตัมมังคละมุตตะมังปฏิรูปะเทสะวาโสจะกปุกเพจะกกะตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคละมุตตะมังพาหุสัจจันจสิปันจะวินโยจจกสุสิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมมังคละมุตตะมังมาตาปิตุอุปัทานางัง ปุตตะทารัสสะสังขโหอนากรุลาจักกัมมันตาเอตัมมังคละมุตตะมังทานันจะธรรมะจริยาจะยาตการนันจะสังขโหอนวัชานิกรรมานิเอตัมมังคละมุตตะมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจัสสัญญโมอปัปมาโทจะทธรรมเมสุเอตัมมังคละมุตตะมังคารโวจะนิวาโตจักสันตุถีจักกตัญุตตากาเลนะธรรมะสวนังเอตัมมังคละมุตตะมังขันติจักโสวจักสตาสัมนานันจะทัศนัง กาเลนะธรรมะสากัะฉาเอตัมังคละมุตตมังตะโปจะธรมมะจาริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตามังคละมุตตมังพุทธะโลกะธรรมเมหิจิตตังยัตสนะกรมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตามังคละมุตตมังเอตาทิสานิกัตวานะสัพพัฒมะปราชิตาสัพพัฒโสทถิงคัจฉันติตันเตสังมังคละมุตตะมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนผลิร ยังกินจิวิตังอิทวาหูลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังะโนสมังอัติตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิลาคังอมตังปณีตังยัตัจฉาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาถิกินจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยำพุทธเสตโถปริวันณีสุดจิงสมาธิมานันตาลิกันยะมาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหต เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตารีเอตานิยุคานิโหติเตทักขินเยยาสุขต,ตัสาสะาสาวากาเอเตสุทินานิมหพราณิอ,อิตอิธรรมปีสังเครตนางปณีตังเอเตนสัจเจนะสุวัวติโหตูเยสุป,ปายุตามนัสสาทันเหนานิกาม,มิโนโคตมัสสาสนมหิเตปฏติปตาอมตังวิไคหะรัตามุทานิพุติงกุลชมานาอิธรรมปีสังเครตนางปณีตังเอเตนสัจเจนะสุวัตถิโหตูขี่นางปุรานังนวังนัติสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัตสง เตคีนัทีชาอวิลุนหิฉันทานิพันติทีลายัายัมปะทีโปอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนัสเจนะสุวัตคิโหตูบทที่สิบสาบทสวดธรรมบทสหัสวรัคอาตาฮเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอัตตะทันตัสสะโปสัสสะนิจจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวณคันทัพโนณมาโลสหะพมุนาชิตังอปะชิตังก่ายลาตถาลูปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสะกุตสูตร พาสิตะมิทังเตนะพระขาวตาชนะชาณตาปัส,สตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุสสะเวนะมาปลัมมะปลายะมาอิติกิลายะมาปิตากะสัมปะทาน е นะมาตักกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอาการะปะลิวิตเกนะมาทิฐินิชานักขันติยามาพพะลูปะตายะมา สามะโนโนคลุยะธาตุเมเหอตตะนาวชาเนยยาทะอิเมธรรมาอากุสลาอิเมธรรมาสาวัชาอิเมธรรมาวินยุขละหิตาอิเมธรรมาสามัตตาสามาธินาอาหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอตตะตุเมเหปะชะเหยยาทะยะทาตุมเหอัตตะนาว ชาเนยยาถะอิเมธรรมมากุศลาอิเมธรรมมาอนัตวชาอิเมธรรมมาวินยูประสัทถาอิเมธรรมมาสมัตตาอิเมอิเมธรรมมาสมัตตาสมาทิาน,นาหิตายสุขายะสังวัตตันติอัฐตุเมเหอ,อุปะสัมปัชชวิหะเลยยาถาติ